ฟ้าใส เด็กหญิง ผิวผ่องใส เสียงหัวเราะชวนมอง อยู่กับครอบครัวในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แต่ฟ้าใสชอบจ้องมือถือนาน ทำให้แม่เป็นห่วง แม่เล่านิทานเรื่อง นกกระเรียน ให้ฟัง นกกระเรียนหลงรักเงาของตัวเองในน้ำ จนลืมหาอาหาร ความหิวมาเยือน ถึงเวลาหาอาหาร เมื่อนิทานจบ แม่ถามว่า นกกระเรียนควรทำอย่างไร เมื่อเห็นภาพสะท้อน ฟ้าใสตอบว่า นกควรบินหาอาหารและดูแลตัวเอง ไม่ควรจมอยู่กับความสวยงาม แม่ยิ้ม เหมือนลูกที่ชอบจ้องมือถือนานๆ บางครั้งเราก็ต้องเลิกจ้องแล้วไปทำสิ่งที่สำคัญกว่า เช่นเล่นกับน้อง ช่วยแม่ทำงานบ้าน ฟ้าใสนึกถึงคำของแม่ จึงลดเวลาเล่นมือถือ ใช้เวลากับครอบครัว เรียนรู้จากโลกจริง การตัดสินใจนี้ เธอได้เรียนรู้ทักษะใหม่ และครอบครัวแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น